เครื่องตรวจสอบภาพวาด
นี่นะเป็นของจริงเลยนะจะบอกให้ราคาหลายสิบล้านเยนเชียวแหละเป็นไงแจ๋วเลยไหมล่ะที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะป้าป๋าของฉันทุ่มเงินซื้อมาเก็บเอาไว้เลยนะเนี่ย
โอ้โห
เป็นของแท้ทุกชิ้นเลยด้วยนะที่ประดับอยู่ในนี้ทั้งหมดมีชิ้นเดียวในโลกเท่านั้นเองที่แพงที่สุดก็คือภาพนี้นี่แหละ
แต่ภาพนี้เหมือนภาพที่ฉันเคยวาดไว้เลยอะ
ว่าไงนะ
แม่นายนี่ไม่รู้เรื่องเอาซะเลยนะนี่มันภาพของปิกัสโซเชียวนะเป็นของแท้เลยด้วยแล้วมันจะเหมือนภาพที่นายวาดได้ไง
แต่มันเหมือนจริงๆอะ
ชาตินี้ทั้งชาติโนบิตะไม่มีวันวาดได้หรอกนะ
จริงๆด้วยนี่นะ
โนบิตะแม่ให้โดรายากิมากินแน่อ่ะจื้ยทำอะไรเนี่ยฮะหรือของสักกระจุยกระจายเลย
เฮ้ย <laughs> นี่ไงเจอแล้วเหมือนภาพเมื่อกี้จริงๆด้วยอ่ะ
โหโถเอ้ยภาพห่วยๆของนายเหรอ
มันเหมือนภาพที่ปิกัสโซวาดเปียบเลยนะจะบอกให้
โซ่ตอนไหนแล้วเนี่ยฮะถ้าวาดเลียนแบบให้เหมือนอย่างโนบิตะเขาคงวาดได้อยู่นะ
เฮ้ย ฉันไม่ได้เลียนแบบนะมันบังเอิญต่างหากแล้วฉันเพิ่งเคยเห็นภาพปิกัสโซครั้งแรกวันนี้เอง
ใจ จะเอ้ย พูดมาได้นะโนบิตะเนี่ยก็นายวาดภาพไปเก่งสักกันหน่อยอ่ะ อ่ะเออ อ่ะนี่โนบิตะไปกินขนมเหอะเร็วเข้าอ่ะ เออเออเออแต่ว่าดูดีๆมันก็สวยเหมือนกันเนาะ ฮะ อ่ะนี่แต่จะว่าไปแล้วคนเรานั้นมันเก่งกันไปคนละอย่างดูตอนนี้ก็ยังไม่รู้หรอกนะมันต้องดูไปยาวๆ ถ้างั้นนะเรามาลองตรวจสอบราคาภาพนี้กันดูดีไหม
จริงเหรอ
นายนี่เปลี่ยนอารมณ์เร็วชะมัดเลยแล้วโดรายากิจะกินไหมเนี่ยฮะ
เอ้าถ้านายอยากกินฉันยกให้ก็ได้
เจอเหอะ นี่เครื่องตรวจสอบภาพวาดมันเอาไว้ใช้ตรวจสอบราคาของภาพวาดทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตได้ด้วยนะ
งั้นก็ลองเลยสิ
จึ๊บ
ไม่มีค่าอะไรเลยควรเอาไปทิ้งอย่างเดียว
จะขอโทษนะฉันกดผิดปุ่มอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
เป็นไงมั่งอ่ะ
จะโถเอ้ยรอเดี๋ยวได้มา
อ๋อ
ว่าไงว่าไงฮะ
ว่าไงว่า
มีค่าเพราะเป็นของเก่าพอจะแลกเป็นเงินได้
อ๋อเห็นไหมมันเอาไปขายได้จริงๆด้วยแต่เอ๊ะทำไมมันถึงได้บอกว่าเป็นของเก่าอ่ะ
เอ๊ะอันนี้มันที่ยุโรปในปี 1944 นะสิ ขอโทษนะสงสัยคลื่นนี้คุณจะเสียแล้วล่ะภาพของโนบิตะมันจะย้อนกลับไปในอดีตขนาดนั้นยังไงกันเล่า
งั้นก็เอาภาพของฉันที่ไปยุโรปในปี 1944 ก็ได้นี่นะนั่ง time machine ไปยังไงล่ะเอามะ
อ๋อในปี 1944 ก็เหรอแต่นั่นมันช่วงสงครามพอดีเลยนะ
นี่โดราเอมอนเอาวุ้นแปลภาษาไปด้วยนะเร็วก็เหอะไป
เจอ
เฮ้ย
โอ้ควันคุ้งเลย
เฮ้ย โอ้โห
ระเบิดลงด้วย
ว้าย
จ้า
อะไร มาโผล่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
เอาละ แค่นี้คงไม่เป็นไรแล้วนะ
ขอบคุณนะคะ ฉันต้องไปแล้วล่ะค่ะโอ้ยเจ็บขาจังเลยอะ
อ้าวไหวเหรอ
ยังเดินไม่ได้เหรอ
แต่ว่าฉันต้องรีบไปช่วยคุณปู่ของฉัน
แล้วคุณปู่ของเธออยู่ที่ไหนเล่า
อยู่ที่บ้านหลังนั้นไงตรงที่รถถังของศัตรูจอดอยู่น่ะ
โอ้นั่นเหรอ
โอ้ยดีละงั้นเราไปช่วยเอง
ว่าไงนะ ยังไม่ยอมวาดภาพอีกเหรอฮึม ถ้าไม่ยอมวาดให้แล้วก็แกต้องตายเดี๋ยวนี้รู้ไหม
จะ
เฮ้ย
มัวคิดอะไรอยู่เราวาดภาพเร็วๆครับ
โนบิตะนี่รีบเข้ามาเร็วๆสิ
ฉันกลัวนี่
อ้าวก็เมื่อกี้ยังบอกว่าจะมาช่วยเองไม่ใช่เหรอ
ก็แหม
ไม่ได้เรื่องเลยทำไมรีบนะเดี๋ยวก็โดนศัตรูจับได้อะเร็วๆเข้า
รู้แล้วนะ
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
จะปึ๊บ ต้องเป็นคนนั้นแน่ๆเลย
แล้วจะช่วยยังไงเล่า
ฉันมีของดีอยู่นะยาฮิตเลอร์จำได้หรือเปล่าอ่ะยาที่กินแล้วเป็นอย่างที่คิดน่ะอันนี้ก็ได้ผลเหมือนกันนะ
ทานุกิล่ะ
โดราเอมอนจะหักเรา
เฮ้ยโดราเอมอน
ฮะโดราเอมอนคงคิดว่าตัวเองเป็นจอมทัพแน่ๆเลย
แกน่ะออกไปจากห้องนี้ได้แล้วและไม่ต้องกลับมาอีกเลยนะ
เฮ้ยโดราเอมอน
ฮะ
คุณปู่ครับไม่ต้องห่วงแล้วนะครับศัตรูน่ะไปกันหมดแล้วล่ะ
คุณปู่คะ คุณปู่ปลอดภัยแล้วนะคะโล่งอกไปที คุณปู่คะเป็นอะไรไปหนูเองยังไงล่ะคะคุณปู่
เป็นอะไรไปอ่ะ
เอ๊ะภาพพวกนี้
อ๋อนี่ฉันวาดเองอ่ะ
อ๋อนี่มันโตนิโอนี่นา คุณปู่คะดูนี่สิคะนี่ไงโตนิโอไงคะจำได้ไหมคะคุณปู่คะ คุณปู่ครับผมอยากวาดภาพจังเลยครับคุณปู่ครับ <laughs> คุณปู่ครับ
โอ โตนิโอ
คุณปู่ครับคุณปู่ครั
โอ้
บ
โตนิโอ
โตนิโอก็คือน้องชายของฉันเองนะคะเขาตายเพราะว่าโดนระเบิดแล้วคุณปู่ก็วาดภาพไม่ได้อีกเลยตั้งแต่นั้นมาละค่ะ
โตนิโอ
คุณปู่
เฮ้ย ภาพนั้นมัน เหมือนภาพที่อยู่ในบ้านของซานิโอะเลยถ้างั้นคุณก็คือคุณปิกัสโซสิ
อ๋อนี่คุณรู้จักคุณปู่ของฉันด้วยเหรอ
เออขอบใจนะภาพวาดของเธอทำให้ฉันวาดภาพขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งเพราะภาพของเธอเหมือนภาพของโตนิโอที่วาดไว้เมื่อตอน3 ขวบ
3 ขวบเหรอ โอ้ ปิกัสโซมีชื่อเสียงเพราะภาพของเราแท้ๆ
เอ้ยนายว่าอะไรเนี่ยฮะ
เออเลียนแบบปิกัสโซแน่ๆเลยล่ะ
เชื่อปิกัสโซน่ะเลียนแบบภาพวาดของฉันต่างหากเล่า
แต่ว่าถึงจะวาดแบบปิกัสโซแต่ว่านี่มันใช่ฉันแน่เหรอ
ไอ้ใครบอกเล่าวาดแบบโนบิตะตะหากเล่าคนเก่งๆยังเลียนแบบไม่ได้เลยนะจะบอกให้